What?
I've seen it already.
So exciting.
Yeah.
ขนลุกตื่นเต้น ดีใจ บายบาย น้องส้ม น้องส้มจะไปแล้วนะคะท่านผู้ชม เหลือตนเล้าอยู่ดอก อยู่น้ำเฮาต้องโดนเนาะ ไปบายบาย โชคดี พี่วินบ่อยู่เลยแต่มื้อนี้พี่วินไปเฮ็ดงาน ตอนแรกเขาว่าเขาจะมารับตั้งแต่สองโมงเช้าสามโมงเช้า ตอนนี้ประมาณเที่ยงครึ่งละ Trailer. Jesus Christ. ลูกชายสุดหล่อมาแล้ว พี่วินยืนรออยู่ข้างนอกตื่นเต้น น้ำหนาวด้วยน้ำเผาไปเบิ่งด้วยจ้ะพี่น้อง โอ๊ยขนลุกตื่นเต้น ดีใจ บอกบ่ถูก เขาต้องเอามาส่งมื้อนี้เพราะว่า มื้ออื่นพี่วินต้องไปทำงานแต่เช้าเด้อจ้ะ ไอ้เขาออกมาตอนประมาณห้าโมงแลง แต่ว่าห้าโมงแลงก็แบบว่าเขาเลิกงานอิหยังพอดี รถก็น่าจะติดเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งทุ่มสามสิบห้าแล้วบ่ตอนนี้ มันขูด ต้องเอาใส่อั่นหม้องนี้เพราะว่ารถมันต่ำเด้อจ้ะ พี่วิน ฮะ What?
I've seen it already.
So exciting.
Yeah.
Where you seen it? On the window?
No, yeah, it's like I was just scraping. I was look outside.
Yeah. มืดแล้วมองไม่เห็น
These are well better to drive. Um, got the uh, yeah, the S V J.
Whoa, the dogs go up.
Well, there's your front one. There's not, I don't know, you're not putting it on or something like that.
Well, there's nothing to put on that.
I think someone, a lot of them put stickers, don't they?
I've, I've got short plates made up like already, like, but
I've seen them before where they have stickers, and I'm sure they put them like there.
Yeah, yeah.
Something like that there's a little sticker. Yeah. That just ruins it. <laughs> Say again. Right.
ใส่อิหยังได้นี่ เลิศเลิศเลิศตอนนี้มันมืดแล้วเด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวอั่นเดี๋ยวเอาไว้มื้ออื่น หรือว่าเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวน้ำสิถ่ายเบิ่งใหม่เนาะเพราะว่าตอนนี้มันมืดมันแนมบ่เห็นอิหยังเลยเนาะจ้ะตื่นเต้นแรง
It's a bit small. It's a bit small. <laughs> Yeah, very nice. Looks clean. Very clean. Very nice. Very nice.
เย้จ้าเอ สวัสดีจ้าพี่น้องกะคลิปที่แล้วก็เป็นคลิปที่เขาเอามาส่งเนาะแต่ว่าตอนนี้น้ำสิพาไปเบิ่งแบบเต็มๆเนาะจ้ะไปเบิ่งข้างในไปเบิ่งอิหยังข้างในจั่งซี้นะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่บ่ได้ถ่ายเบิ่งจักเทื่อเพราะว่าอันรอเอกสารเด้อจ้ะเอกสารเรื่องอันป้ายทะเบียนน่ะนะเพราะว่าแฟนน้ำบ่ได้ใส่ป้ายทะเบียนที่เขาให้มาเพิ่นเอามาใส่ป้ายทะเบียนของเพิ่นเองเนาะจ้ะนั่นล่ะเพิ่นก็รอ ตอนนี้เอกสารเสร็จเรียบร้อยป้ายทะเบียนเสร็จเรียบร้อยถูกต้องตามกฎหมายเนาะจ้ะก็สิพาไปลองเครื่องนำเนาะจ้ะมื้อนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบ่รู้ว่าเพิ่นสิยอมให้น้ำถ่ายหน้าหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นคลิปที่แล้วเนาะจ้ะเกิดอุบัติเหตุเนาะเพราะว่าเพิ่นนั่นได้ไปเย็บไปหยังซี้นะ แต่ว่าแผลอยู่ปากเพิ่นตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะเลย ดีขึ้นเยอะมากๆ แล้วก็อยู่หน้าก็มีแผลอีกนิดหน่อยแล้วก็เริ่มแห้งแล้วล่ะจ้ะก็ดีขึ้นเยอะเลยเนาะจ้ะก็น้ำก็อยากขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับเอ่อความเป็นห่วง ความห่วงใยต่างๆนานาเนาะที่ที่คอมเมนต์เยอะมากเนาะจ้ะเยอะมากๆน้ำก็ขอบคุณจากใจเลยเด้อจ้าพี่น้องนั่นล่ะจ้ะก็ไปลองเครื่องนำกันเนาะจ้ะ Going now? Jesus. มืดนะมืดแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง น้ำรอพี่วินจนมืด เราไปเฮ็ดงานเนาะ อันพอดียุ่งหน่อยหนึ่งก็เลยมืดอีกแล้วเนาะจ้ะบ่เป็นหยังเอาเท่าที่เราถ่ายได้แล้วเนาะ นะจ๊ะ เพราะว่าอั่นรีบหน่อยหนึ่งก่อนที่เขาจะเอาไอ้ เกลือมาโรยถนนเนาะจ้ะ <laughs> Who's that? Somebody. Oh, somebody stop.
Don't know. Car stops for no reason, doesn't it?
อะโอ้ย หัวใจสิวาย <laughs> My heart is coming out. <laughs> It's popping outside.
ค่อนข้างสิแรงกว่าคันเดิม มันก็แรงอยู่แล้วแหละ <laughs> ก็คันเดิมอยู่แล้ว ม่วนหลายก็ ละ คนที่ชอบความเร็วก็อาจจะมักเนาะจ้ะ แต่ตอนนี้น้ำก็ บางครั้งก็กลัว บางครั้งก็บ่กลัว บางครั้งก็ ม่วนดีอย่างประมาณนี้นะ นั่นล่ะพี่น้อง มาในความมืดนะคะ วันนี้ มืดมาก เพราะว่าช่วงนี้มันนั่น ช่วงนี้เข้า autumn แล้วล่ะจ้ะ ฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็สิเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ บ่ฟังเสียง สุดยอด ตอนนี้พี่วินก็คลุมผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แบบเร็วมากเลย หัวใจนี่ออกมาเต้นอยู่ข้างนอกเลยเนาะจ๊ะ เนาะเอาไว้มื้อใหม่จั่งสิพาออกไปขับ อันตอนกลางเว็นนะจ๊ะ ตอนที่ยังมีแสงอยู่มื้อนี้ก็รอรอพี่วินจน จนค่ำกว่าสิได้กลับมาเนาะจ๊ะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานหยังซี้นะ โอเคพี่น้องจ๋าก็ หวังว่าจะชอบคลิปของน้ำเด้อจ้า ถ้าชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้ำแน่เด้อจ้า พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าโชคดีสุผู้สุคนพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย darling.
Bye bye.
<laughs>